เอาละครับทีนี้มาดู กล่องต่อไปกันเลยนะครับ เป็นตัวหุ่นนะครับ ไม่ต้องประกอบเช่นเดิมครับ ไม่ใช่ไม่เอ่อประกอบเฉพาะแขนนะครับ ส่วนขาส่วน มีถุงพลาสติกเช่นเดิมนะ โลหะเยอะ เหมือนเดิมเลยนะครับโอ้โหหนักมาก หนักครับหนัก ออกมาชมกันสักนิดครับ นี่นะครับ หน้าตา น่าเกลียดนะฮะ แต่ผมกลับชอบนะมัน มันเป็นหุ่นเหล็กที่บันได ใช้โลหะเยอะอีกตัวนึงนะครับเนี่ย ขานี่ แน่นๆเลยนะครับ แน่นๆเลยขาเนี่ยนะ หน้าอก ช่วงท้องเนี่ยนะครับ เป็นโลหะทั้งนั้น นี่นะครับผมถึงชอบเสน่ห์ของ หุ่นเหล็กของบันไดตระกูล SOC ในยุค แรกๆนะมันจะเป็นเหล็กหรือโลหะเยอะมากนะ ทำให้แบบจับแล้วมันรู้สึกว่า มันหนักดีนะครับ หนักมือดี ขออนุญาต ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หนักมากนะครับ กล่องโฟมนะครับที่มากับตัวหุ่น อืม ข้างหลังนี่คงไว้สำหรับช่วงแปลงเป็น เป็นยานนะ เป็นยานรบ ข้างหลังนี่เป็นพลาสติกนะครับ อืม เดี๋ยวไว้ ให้มีตู้โชว์ดีๆคงจะแกะมาตั้งโชว์ครับ ตัวนี้ก็ สิบกว่าปีเหมือนกันฮะ ที่ซื้อมา แล้วยังอยู่ในกล่อง นี่เราออกมาเช็คนะฮะมาเปิดดู แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับ มันแล้วแต่คนอย่างที่เคยบอกนะครับ ใครชอบเล่นแบบไหน ชอบสะสมอะไรขอให้มีความสุขของเรานะครับ ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครนะครับ ทำไปเถอะครับ ความสุขของเรา เอาละครับมาดู อีกกล่องนึงนะครับว่าเขาจะแถมอะไรมาให้เขาจะ มีอะไรมาให้เรา น่าจะเป็น ฐานที่ตั้งตัวหุ่นนะครับ นี่ครับ ใช้คำสไปเดอร์แมนนะฮะ แล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่น เอาไว้สำหรับตั้ง ตัวหุ่น หรือจะแปลงเป็นยานก็ได้นะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ฐานของมัน ให้ตั้งหุ่นนะครับ สำหรับ จี เอ็กซ์ สามสิบสาม เนี่ยนะครับ ความน่าสนใจก็คือ มันเป็นสไปเดอร์แมนญี่ปุ่น และมีหุ่นยนต์ มาช่วย ต่อสู้ในเรื่องราวของเขานะครับ ผมถือว่า โอ้ตัวนี้เป็นเหล็กครับ ถือว่าเป็น เป็นหุ่นอีกตัวหุ่นเหล็กอีกตัวที่ ที่ ที่สะสมเพราะว่ามันมันแปลกดีนะครับ โอ้สไปเดอร์แมนนี่ก็สไปเดอร์แมนญี่ปุ่นนี่ก็ ทำออกมาได้สวยใช้ได้นะครับ เอาละครับ วันนี้ เปิดกล่องของสะสม ขออนุญาตนะครับ ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปมาดูกันว่าเปิดกล่องของสะสม เราอะไรมาเปิดให้กันดูอีกนะครับ พวกเราทุกคนนะครับ รักอะไรชอบอะไร อยากสะสมอะไรถ้าเรามีความสามารถนะครับ สะสมได้เลยนะครับ เพราะถึงเวลาผ่านไปแล้วเนี่ย เราจะนึกเสียดายบางครั้งอย่างเช่นผมเคยนึกเสียดาย หุ่นเหล็กบางตัว ที่ตอนนั้นเรามีความสามารถแต่เราไม่ ไม่คิดว่ามันจะหายากในตอนหลังแต่ตอนผมมาคิดได้ตอนนี้อยากย้อนกลับไปมันก็เป็นไปไม่ได้แล้ว ถ้าเราไม่เดือดร้อนเรามีความพร้อม สะสมเลยนะครับ สะสมอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นของเล่นนะครับ ที่มันสร้างความสุขให้กับเราพอเวลาผ่านไปเรามานั่งเปิดกล่อง แล้วย้อน ถึงวันเก่าๆมันก็มีความสุขไปอีกอย่างนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็คงจะขอลา เอาไว้ติดตามชมคลิปหน้านะครับ เปิดกล่องของสะสม จะมาเปิดอะไรให้ดูอีกนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับและกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ